Mari-P Channel
ยมทูตสีเทากับเจ้าสาวสีชมพูตอนที่สามสิบหก เมื่อวานเป็นดาวยั่ววันนี้เป็นนักฆ่า ด้านทาวิน ผมเดินออกมาจากครัวก็เจอพ่อและแขกในสภาพที่เหงื่อท่วมตัวโชว์ผ้าพันแผลทั้งตัวแบบนี้แหละช่างเป็นคนที่ขัดจังหวะเก่งจริงๆเลยนะโหยสภาพมึง <sighs> จีกับผัวเขามาเยี่ยมเราฟ้าฝนเลยมาด้วยแกก็ดูแลน้องด้วยนะ พ่อดันน้องเข้ามาหาผมแต่ผมเพิ่งจะเอากับเมียเสร็จจะให้ผมดูแลผู้หญิงอีกคนคิดอะไรวะ พ่อพยายามจะเอาความรู้สึกผิดของตัวเองมายัดเยียดให้คนอื่น พ่อเคยปฏิเสธรักจากอาจีเพราะพ่อรักแม่ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าผมจะต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่พ่อทำผมเองก็มีคนที่ต้องดูแลความรู้สึกจะไม่ให้พ่อมาทำลายแน่ ผู้หญิงที่ไหนอยู่ข้างในเหรอคะ คำถามที่ทำให้ผมต้องเอามือกันเอาไว้ไม่ให้ใครผ่านผมไปได้ทั้งนั้น ใครผ่านฉันไปแม้แต่ก้าวเดียวฉันจะปาดคอมันให้หมด ไม่สนด้วยว่าลูกใคร ผมมองน้องด้วยสายตาที่เย็นเฉียบจนขาที่จะก้าวเข้าไปหยุดชะงัก หยุดชะงักแบบกึกเลย ไม่เข้าก็ไม่เข้าค่ะก็แค่อีหนูเหมือนทุกทีอ่ะคิดถึงจังเลยนะ ฟ้าฝนกระโดดกอดผมเธอไม่ใช่คนไม่น่ารัก แต่พ่อดันไปฝังหัวเธอเอาไว้ตั้งแต่เด็กว่าโตขึ้นมาจะต้องแต่งงานกับผมนะ ต้องเป็นเมียผมนะไม่ถามผมสักคำว่าอยากได้เมียหรือเปล่า ให้น้องนอนนี่ยังไงบ้านนี้ที่จริงก็เป็นบ้านของน้องไม่ใช่ของแก คำสั่งของพ่อนี่น่าหงุดหงิดเสมอเอาระเบิดมาทิ้งแล้วก็หนีไป โคตรเลยเจตนาพ่อคือโคตรชัดเจนเพราะว่าผมกำลังวุ่นวายเรื่องงานประมูลของตัวเองเลยเอาฟ้าฝนมาตัดกำลังมุกนี้เด็กอนุบาลยังดูออกเลย ผมมองหญิงสาวที่ตอนนี้ต้องร่วมชายคาเอ้ยแต่ผมอยากจะกลับไปกดเมียต่อไง เฮ้ยคนกำลังอารมณ์ขึ้นต้องมาลงเพราะแขกที่มาไม่รู้จักเวลาเนี่ย จะปฏิเสธก็ไม่ได้เพราะบ้านหลังนี้มันบ้านของอาจีแม่ของฟ้าฝนเนี่ยผมเป็นผู้อาศัยที่ฮุบบ้านของเธอมา เมื่อไรพี่จะเลิกฟันหญิงไม่เลือกสักทีอ่ะเราต้องแต่งงานกันนะ ผมเอาตัวบางคนที่พยายามจะเข้าไปดูในครัวหญิงสาวผมยาวที่รวบผมตึงเป็นหางม้าแต่งตัวเต็มยศตั้งแต่หัวจรดเท้าตามแบบผู้มีอันจะกินหน้าตาน่ารักดีฐานะทางบ้านดีแต่เสียที่นิสัยที่เอาแต่ใจแบบลูกคุณหนูขนาดแท้เพราะว่าพ่อแม่โคตรจะตามใจ ฉันเลือก แค่ไม่เลือกเธอ เอาเถอะนะ อยากนอนห้องไหนล่ะ คุณเจ้าของบ้าน ก็ต้องห้องพี่นะสิ ไม่เอา ฉันมีคนนอนด้วยแล้ว แล้วนั่นก็ไม่ใช่เธอ ผมเดินเข้าไปในครัวเพื่อเอาตัวมิ้นออกมาก่อนที่พ่อหรือใครจะโผล่เข้ามาอีก อย่างน้อยเอาเธอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แต่แน่นอน ฟ้าฝนก็เข้ามาด้วย ผมไม่สนใจหรอกจะรู้ก็รู้ไปเลย ผมมีเมียละ พี่วินคนนี้ ดาราที่เป็นข่าวกับเพื่อนของหนูนี่ เลิกได้แล้วนะ นิสัยชอบฟาดดาราเนี่ย ผู้หญิงสมัยเนี้ยเก่งเอาตัวเข้าแลกจัง ประโยคที่ทำเอาคนฟังถึงกับหน้าชา ผมหันไปหาฟ้าฝนเพื่อต่อว่าเธอ แต่กลับโดนมือเล็กๆของมิ้นจับแขนเสื้อเอาไว้ ใครเหรอคะ พี่วิน เธอเรียกผมตามฟ้าฝนแล้วก็ฉีกยิ้มออกมา แววตาของเธอไม่มีคำว่ายอมแพ้ในสายตาเลย น้องสาวน่ะ อ๋อ ที่แท้ก็แค่น้องสาวนี่เองอ่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ พี่วิน ฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ รีบตามมานะ เธอเดินผ่านฟ้าฝนไปเลย ไม่สนใจจะมองด้วยซ้ำ ลูกคุณหนูที่มีแต่คนต้องสนใจตลอด มีแล้วจะทนได้ งานนี้วุ่นวายแน่ พ่อผมส่งคนมาตัดกำลังผมได้ถูกคนมากๆ เฮ้ย พี่วินอย่างนั้นเหรอ เธอยอมเรียกผมว่าอย่างอื่นที่ไม่ใช่คุณแล้วเหรอ หรือมันจะเป็นการดีที่ผมจะมีฟ้าฝนในบ้านนะ อย่างน้อยเธอจะต้องหึงผมแน่ๆ เธออาจจะบอกว่า พี่ต้องรักฉันคนเดียวนะคะพี่วิน เพราะฉันรักพี่มาก อะไรอย่างเงี้ย คิดแล้วมัน <laughs> มันก็ดีจริงๆนั่นแหละ พี่ยืนยิ้มอะไรคนเดียวคะ พี่ควรจะอบรมคู่นอนของพี่หน่อยอย่างน้อยคนที่จะแต่งกับพี่คือฉัน ฟ้าฝนมองค้อนผมที่ยืนยิ้ม คนอารมณ์ดียิ้มไม่ได้เหรอ เป็นน้องสาวน่ะดีแล้ว อย่าคิดอะไรที่มากไปกว่านี้เลย ผมขยี้หัวของฟ้าฝนก็จะเดินตามมิ้นไปที่ห้องของผมเอง เมื่อเข้ามาในห้องก็เจอมิ้นที่ไม่ยอมใส่เสื้อผ้า นั่งอยู่ในชุดเดิม เพิ่มเติมคือตาขวางที่มองผม จะทำยังไงจะทำตัวยังไงดีนะ ก็คนมันหล่อ สาวๆก็อยากจะแย่งกันเป็นธรรมดา มาเลย สาดความหงุดหงิดใส่ผมมาเลย หึงผมได้เต็มที่เลยนะ บอกเลยว่าผมยินดีที่จะง้อนะตอนนี้ ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่อะ ยืมโทรศัพท์โทรหาปิงปองหน่อยค่ะ ฮะ โทรศัพท์ไงคะ เธอแบมือขอโทรศัพท์จากผมแบบไม่สนใจผู้หญิงที่เพิ่งจะมาเลย อะอะไรอะ ไม่หึงหน่อยเหรอ เออ เธอไม่รู้สึกอะไรกับฉันเลยหรือไงนะ ผมไม่ส่งโทรศัพท์ให้เธอหรอก แต่เธอก็ถือวิสาสะเดินมาล้วงในกระเป๋ากางเกงผมเองเลยอะ เดี๋ยวนะ เธอกำลังใส่อารมณ์ขึ้นมาเล็กน้อยหรือเปล่า เธอหงุดหงิดที่ผมไม่ยอมให้โทรศัพท์เธอ หึงเหรอมั้ง แต่เก็บอาการน่ะ ใส่เสื้อฉันสิ ไม่เอาไม่ชอบใส่ของคนอื่น ฮ่าฮ่าฮ่าหึงจริงด้วยนั่นแหละแต่เก็บอาการแน่ๆทำเป็นไม่รู้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวฉันซื้อเสื้อผ้าให้เธอไว้ที่นี่ ฮะ เดี๋ยวฉันจัดการให้เรื่องเสื้อผ้าของใช้ทุกอย่างเลยไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันเป็นใคร แค่นี้ฉันหาให้เธอได้อยู่แล้วคำตอบของผมนั้นทำให้เธอยิ่งหงุดหงิดเธอไม่สนใจผมและเดินออกจากห้องผมไปเลยอาการรุนแรงแฮะน่ารักอะ หึงฉันกว่านี้อีกสิมินตราเดี๋ยวฉันง้อ ได้มินโตะ ฉันมานั่งเล่นกับปิงปองที่จุดชมวิวใกล้บ้านพักของเราในหัวก็ไม่อาจจะลืมภาพในบ้านของคุณวินไปได้เลยผู้หญิงอีกคนที่เข้ามาแสดงตัวว่าไม่พอใจฉันอย่างชัดเจนผู้หญิงที่มีสิทธิ์ในตัวแฟนฉันมากกว่าฉัน ฉันหงุดหงิดจนเผลอเตะหินไปโดนไอ้ปิงปองที่นั่งถอนหายใจอยู่ไม่ไกลกัน มึง นั่งมองอะไรอะเพื่อน มีแต่ป่ามืดๆค่ำๆเป็นเอามากนะ มึงจะอารมณ์เสียอะไรเนี่ยกูสิควรอารมณ์เสียค้างสุดๆปิงปองพึมพำอะไรขึ้นมาสักอย่างทำให้ฉันหันไปมองมันที่เริ่มคุยคนเดียวแล้วสงสัยผู้ชายคนนี้จะเคยเป็นบ้า อะไรค้างวะ ไม่มีอะไรหรอกนะมึงมากกว่าร้องโคตรดังเลยคุณวินสุดยอดมากเลยเหรอกูอยู่ข้างนอกขนลุกสู้ซ่าเกือบเหลาแหนมแล้วไหมล่ะเฮ้ยทุเลศกูเพื่อนมึงนะ <laughs> กูล้อเล่นนะ หงุดหงิดอีคุณหนูฟ้าฝนอะไรนั่นใช่ปะพี่ตุลบอกแล้ว นั่นน่ะมือวางอันดับหนึ่งเมียคุณวินเลยนะ พ่อเลี้ยงเขาทาบทามตั้งแต่ตอนเกิดนะ ประโยคของเพื่อนทำให้ฉันหงุดหงิดเข้าไปอีกมึงจะขยี้กูทำไมอ่ะกูได้ยินแล้วตั้งแต่อยู่ในห้องครัวผู้หญิงคนนั้นด่าฉันว่าเอาตัวเข้าแลกยังเจ็บไม่หายเลย พี่วินพี่วินคะ เสียงตะโกนเรียกหาจากที่ไกลๆพร้อมกับร่างเล็กของคนที่เดินเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆแล้วหยุดทันทีที่เห็นฉันสายตาที่เธอมองฉันแม้จะเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มแต่ก็กลับไม่ชอบเลย มีอะไรหรือเปล่าคะ เห็นพี่วินไหมคะพอดีคุณพ่ออยากให้มาตามนะคะช่างเถอะค่ะตอนนี้เขาอาจจะอยู่กับผู้หญิงคนอื่นก็ได้อย่าไปคิดจริงจังนะคะเขาทำดีกับผู้หญิงทุกคนนั่นแหละ เดี๋ยวเขาเบื่อเขาก็ทิ้งนะคะ ฉันไปนะ ยี่คุณหนูฟ้าฝนนี่กำลังหาเรื่องฉันใช่ไหมคิ้วกระตุกเลยนะเนี่ย ค่ะอย่างน้อยตอนนี้ฉันก็มีประโยชน์และช่วยงานเขาได้ไม่ใช่คนที่เขาพยายามจะหนีขอให้เจอนะคะ ฉันฉีกยิ้มให้คุณหนูตัวร้ายบ้างคิดว่าฉันเป็นนางเอกเงียบๆเหรอยี่คุณหนูเฮ้ยจิกกัดงั้นเหรอ คนอย่างฉันจะยอมหรือไง <laughs> ฉันเตือนแล้ว วันไหนที่เขาเบื่อเขาก็หนีแบบที่เขาหนีฉันแบบนี้แหละของเล่นคนรวยอ่ะฉันเคยผ่านมาก่อนนะรอยยิ้มหวานฉาบขึ้นบนใบหน้าแล้วเดินจากไปเหมือนทิ้งระเบิดลูกใหญ่ให้ฉันเฮ้ยงานก็ปวดหัวเรื่องก็เยอะยังต้องมาเจอยีคุณหนูจอมประสาทอย่ามาแกล้งบ้ากับฉันนะว่าฉันเนี่ยบ้าจริงวันต่อมา ฉันมาทำงานปกติคุณตุลกับปิงปองก็มาช่วยด้วยเราโทรศัพท์นัดพวกพ่อค้าแล้วเข้าไปหาถึงที่ทีละคนวันนี้ฉันต้องเป็นผู้ติดตามของคุณวิน ยื่นห่างประหนึ่งลูกน้องคนหนึ่งที่ยืนรอเจ้านายทำงานถึงจะบอกว่าไม่ชอบให้ใครมองฉันแต่วันนี้ฉันกลับใส่เดรสรัดรูปสั้นจิ๋วที่ขาก็เหน็บเข็มขัดที่มีทั้งมีดพกทั้งปืนเหน็บเอาไว้เป็น prop ชิ้นนี้ผมเกรงว่าจะผ่านมือพ่อผมมาแล้ว ผมเองก็ไม่อยากได้ ของที่พ่อปฏิเสธมา คุณวินเป็นคนที่เจรจาธุรกิจได้แปลกมากไม่มีการเอาใจลูกค้าเลยแม้สถานการณ์ของเราจะเป็นรองก็ตาม ผมมีของชิ้นใหม่ ที่ถ้าพ่อคุณเห็นแล้วไม่มีทางปฏิเสธผมได้แน่นอนลูกน้องคนใหม่สวยนะครับ สายตาหื่นกระหายมองมาที่ฉัน หน้าที่ของฉันในตอนนี้คือฉีกยิ้มหวานๆนี่น่ะเหรอ บริการคนใหม่ของผมเองอะเธอเป็นนักฆ่าฝีมือดีที่เหยื่อตายก่อนที่จะรู้ตัวซะอีกนะ ว่าถูกฆ่า อย่าให้ความสวยของเธอมาหลอกคุณได้นะ ประโยคของคุณวินทำให้ฉันตกใจอะแต่ก็ต้องเก็บอาการ นี่ฉันเป็นนักฆ่าเหรอเนี่ยอย่างนั้นเหรอหลายวันก่อนยังเป็นดาวยั่วอยู่เลยวันนี้เป็นนักฆ่าต่อไปจะเป็นอะไรอีกเนี่ยเฮ้ย ร่างกายบางๆแบบนี้น่ะเหรอครับจะทำยังไงนะผมถึงจะได้ ประโยคกับสายตามองไอเสียเนี่ยทำให้คุณวินเงียบเงียบนานมากมากจนเกิดเป็นช่องว่างของบทสนทนา เห็นเพียงแค่มือใหญ่ที่สอดเข้าใต้เสื้อด้านหลังที่ซ่อนมีดเอาไว้เรียบร้อยเออเอออะไรอะจะเอามีดไล่ฟันเขาไม่ได้นะเขาเป็นลูกค้านะฉันรีบออกตัวไปนั่งตักของคุณวินเอาไว้ไม่ได้อยากอ่อยหรืออะไรแต่ไม่ให้คุณวินลุกพรวดขึ้นไปเอามีดแทงใครเดี๋ยวเสียงานเสียการเฮ้ยหวงโหดจังวะ ทำให้ฉันพอใจสิคะ เสียทำให้ฉันพอใจฉันอาจจะยอมทานข้าวสักมื้อน่ะ <laughs> ฉันดึงมือของคุณวินเพื่อเรียกสติ เพราะตอนนี้เขาตัวสั่นพร้อมเสียบแน่ๆ ฉันใช้ปลายลิ้นเลียตามนิ้วยาวๆของคุณวิน แต่ตายังมองยั่วไอเสียนั่นแค่นั้นแหละไอเสียนั่นก็ไปเอาของที่เก็บเอาไว้มาให้เราดูเลยมีอะไรเก็บเอาไว้เอาออกมาให้หมดเพชรอัญมณีตอนนี้เรามีของให้เลือกเยอะเลยคุณวินดันขาฉันให้ยกขึ้นสูงขึ้นจนเข็มขัดที่ใส่ซ่อนปืนพกอันเล็กๆกับมีดมันโผล่ออกมาทำให้เสียนั่นเห็นมันเลยรีบเก็บสายตาของตัวเองอ๋อที่แท้เอาไว้ทำแบบนี้นี่เองไอ้พ็อปนี่ที่ให้ฉันใส่มาเนี่ย มองเมียกูอยู่ได้ เสียงกระซิบพึมพำลั่นออกมาจากปากของคนที่เป็นเจ้านายฉันจนฉันต้องกระทุ้งศอกเขาให้บ้าหรือไงทำงานอยู่ เลือกสิคะบอส ฉันกัดฟันพูดกับคุณวิน ไม่มีอะไรน่าสนใจอะไรก็เดิมๆทั้งนั้นเบื่อแล้วไปดีกว่านึกว่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ คุณวินไม่เลือกของบนโต๊ะเลยสักชิ้นและจะกลับแบบไม่ได้อะไรทั้งนั้นด้วยอะ ทันทีที่คุณวินจะเดินออกไปเสียคนนั้นก็วิ่งไปเอาของอีกอันมาให้ เราดูครั้งนี้มันเป็นของที่เก็บอยู่ในกล่องกำมะหยี่อย่างหรูหราเลยคุณวินเห็นแบบนั้นก็ฉีกยิ้มออกมา หยก ขุดเจอในโลงของจักรพรรดินีซูสีไทเฮา หยกที่เท่าลูกแตงโม พวกคนเล่นของเก่ารู้ว่ามันมีแค่สองลูกบนโลก ลูกหนึ่งอยู่ที่นี่ เสียเปิดกล่องขึ้นมาเผยให้เห็นหยกลูกกลมเท่าเม็ดปักแตงโม ผมเอาชิ้นนี้รับรองคุณจะไม่ผิดหวังแน่ <laughs> หลังจากที่เราเสร็จภารกิจจากคนแรก เราก็นัดอีกหลายคนจนมาถึงคนสุดท้ายของวันนี้ ซึ่งนัดเราแปลกๆ เขานัดเรามาที่โรงงานร้าง เมื่อเราเข้ามาก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งนั่งรอเราอยู่ ไม่ใช่ผู้ชายเหมือนที่ผ่านมา สินค้าของคุณคืออะไร คุณวินเข้าเรื่องทันที คลิปของดาราสาวที่โดนกระทำชำเราค่ะ ผู้หญิงที่พูด ทำให้เราตกใจ คงไม่ใช่คลิปของคุณพระพายนะ ต้องการอะไร คุณวินมองผู้หญิงคนนั้น แต่ดูเหมือนจะไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใด ยังไม่ทันที่เราจะพูดจบผู้หญิงคนนั้นก็กระโจนเข้าใส่เรา เราชักปืนขึ้นมาเหมือนพยายามจะยิงเราให้ได้ คุณวินเลยดึงปืนที่เหน็บเอาไว้ที่ขาของฉันมายิงสวน ฮะ ปืนจริงอย่างนั้นเหรอ ไหนบอกว่าเป็นแค่ของเล่นไง ไหนบอกว่าเป็นแค่ prop อะ ฉันถูกผลักให้พ้นทางปืน แต่พวกมันไม่ได้อยากจะสู้ มันต้องการตัวฉัน พอทิ้งคุณวินเลย ฉันเลยถูกคว้าข้อมือหมุนตัวเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของเขาเหมือนเดิม หลับตาเอาไว้ เดี๋ยวภาพมันจะติดตานะคะ รอยยิ้มหวานของคุณวินทำให้ฉันต้องหลับตาปี อ้าว ทำไมทุกอย่างดูเงียบไป ไม่ยิงกันแล้วเหรอ ทันทีที่ฉันลืมตาขึ้นมาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง กำลัง ชำแหละมือปืนคนนั้น เฮ้ย ฉันรีบหลับตาปีเอาไว้เหมือนเดิม แม่เชือดให้เลย สึกมาขวางการได้ตุ๊กตาผีของฉัน วิน ไหนตุ๊กตาผีของฉันล่ะ คุณถิงถิงที่มือเต็มไปด้วยเลือด เดินเข้ามาหาเรา เก็บกวาดด้วยนะ แย่จริงๆเลยมาแย่งซีนเท่ของฉันได้ยังไง เมื่อกี้ฉันจัดการได้ง่ายๆเลยนะ ประโยคไม่พอใจแต่บอกเลยถิงถิงไม่ได้สนใจอะไรแล้ว ตุ๊กตาผี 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 ไปประมูลดิ อยากได้ก็ต้องไปสู้กับคนอื่น ไม่ใช่มาร้องอ้อนวอนขอฉันแบบนี้ คุณวินผลักหัวของคนที่เต็มไปด้วยเลือดออก แต่นอกจากคุณถิงถิงจะไม่โกรธยังมาเกาะแขนของคุณวินตาแป๋ว เอ้ยเลิกไปฉันละที่หงุดหงิด <laughs> งั้น ก็ม้วยไปซะนะ แล้วจู่ๆถิงถิงก็ง้างมีดใส่เราเลย อ้า นี่มันอะไร ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวเกินไปแล้ว แต่เพียงไม่นานคุณวินก็หยิบรูปคุณไฟพี่ชายขึ้นมาโชว์ คุณถิงถิงก็หยุดทันที คนอะไรพกรูปพี่ชายไปทุกที่ ไปประมูลเอาในงานไม่ใช่มางองแงกับฉันแบบนี้ แล้วฉันมีงานให้เธอทำ ถ้าเธอทำสำเร็จฉันมีรางวัลให้
อะไรอีกอะ ไอ้นั่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ ไม่อยากทำงานให้วินแล้ว วินก็ไปทำเองได้ ใช่ไหม มือเล็กๆพยายามจะคว้ารูปของคุณไฟ แต่คุณวินที่ไวกว่าก็ถือรูปหลบ จนคุณถิงถิงยอมฟัง คุณวินเลยเข้าไปกระซิบอะไรบางอย่างแล้วมองมาที่ฉัน วางแผนชั่วอะไรกันอีกอะ
ถ้าเธอทำสำเร็จฉันจะให้รูปไอ้ไฟตอนแก้ผ้าเลย
จริงนะ พูดแล้วนะ
อันนี้มัดจำ
รูปใบเล็กในมือของคุณวิน ยอมให้คุณถิงถิงเอาไปแต่โดยดี เธอดีใจมากจนลืมตุ๊กตาผีไปแล้วอะ
เออ แบบได้เห็นบั้นท้ายงามๆเลยจะเอาไปเล่นของสาปแช่งหรืออะไรก็แล้วแต่ใจ
หา เล่นของเหรอ และแล้ว ณ บริษัทรับจัดงานศพ <laughs> จงรักฉัน จงหลงฉัน จงรักฉัน จงมีแต่ฉัน รูปของคุณไฟถูกแปะอยู่บนเหนือตุ๊กตาฟาง ที่คนเป็นเจ้าของกำลังทำพิธีอะไรสักอย่างอะ คุณไฟเจ้าขา ช่างหล่อเหลาเอาการอะไรอย่างนี้ <laughs> อีกด้าน
เอ้ย ทำไมฉันถึงได้รู้สึกขนลุกแปลกๆวะ เหมือนกับมีคนจ้องมองเลย
ท่ามกลางไนท์คลับสุดหรูที่เป็นที่ทำงานของไฟ แต่วันนี้มันกลับน่าขนลุกกว่าที่เป็นอยู่มากนัก
สาวมองอะเปล่า อ้อไอ้ไฟ ฉันตามมาไปถึงบ้านแล้วนะ ตามที่แกสั่งอะ ฉันว่าเขาเลิกกับไอ้หน้าหล่อนั้นแล้วอะ หรือไม่ก็ทะเลาะกันหนักมากอะ จริงเหรอวะ ทำดีมากเพื่อน กูจะไปขอเขาคืนดีก่อน
แต่ทันทีที่ไฟจะลุกจากโซฟาความรู้สึกน่าขนลุกก็ฉาบไปทั่วร่างกาย
เป็นอะไรไปอะ
ก้องถามคนเป็นเพื่อนที่ตอนนี้หยุดชะงัก
เออ ไม่รู้ดิ กูว่าพรุ่งนี้ดีกว่า กูรู้สึกไม่ค่อยดี มันสั่นๆขนลุก เอ้ย เหมือนมีคนมองกูอยู่ตลอดเลยอะ มึงไปนิมนต์พระมาทำบุญในขับเดี๋ยวนี้เลย
ไฟทำท่าตัวสั่น
เอ้ย วันนี้พ่อง นี่มันเที่ยงคืนน่ะ พระเขาจำวัดไปสามชาติกว่าแล้วมั้ง
โปรดติดตามตอนต่อไป จบเรื่องนี้จะมีเรื่องพี่ไฟแล้วก็พี่ชนนะคะ พี่สายชนกับน้องของขวัญก็จะมีเรื่องแยกอีกเรื่อง ยังไงก็ฝากคุณผู้ฟังติดตามด้วยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เมบุ๊กมาร์เก็ตหรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยล่ะ